กล่อง Ais Wi-Fi ใส่ซิมรับสัญญาณไม่ได้ วิธีรีเซ็ตเครื่องทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำเกี่ยวกับ trick และก็เทคนิคดีๆ ในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับ วันนี้นะครับมีคำถามจาก FC ถามกันเข้ามาว่าที่บ้านใช้ Wi-Fi ตัวนี้เลยนะครับของ Ais แบบใส่ซิมนี่แหละนะครับแล้วมันไม่มีสัญญาณนะครับทำยังไงนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้ทำการรีเซ็ตนะครับปกติเราจะรับสัญญาณได้แบบนี้นะครับเชื่อมต่อได้เรียบร้อย ถ้ามันใช้งานไม่ได้ยังไงนะครับให้ทำการรีเซ็ตนะครับส่วนวิธีรีเซ็ตนั้นก็ไม่ได้ยากนะครับให้เราเปิดกล่อง Wi-Fi แบบใส่ซิมเนี่ยนะฮะถอดสายออกให้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเปิดกล่องด้านหลังนะครับ ตรงที่มีแบตเตอรี่นะครับ เราจะเห็นว่ามีแบตเตอรี่ใส่อยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ตรวจสอบบริเวณซิมนะครับว่ามีการเคลื่อนหรือเปล่านะครับ บางทีซิมตัวนี้หลวมอาจจะเคลื่อนนะครับทำให้รับสัญญาณไม่ได้นะครับ ถ้าซิมอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ให้ทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับ ตรงปุ่มด้านข้างนะครับ จะมีปุ่มสีดำๆอยู่ให้หาอุปกรณ์นะครับ เป็นไม้จิ้มฟันหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้แหลมๆนะครับ กดลงไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตนะครับ หลังจากรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดประกอบไว้เข้าที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นลองเปิดรับสัญญาณ Wi-Fi ดูอีกทีนะครับ ว่ารับสัญญาณได้ไหมนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าเออมันเป็นที่กล่องหรือว่าเป็นที่ซิม หรือเป็นที่อะไรกันแน่นะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TWD creater ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปแนะนำตัวไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ